สวัสดีครับคุณพ่อพานโลงสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
พ่อพานลุงส
ครับคุณพ่อภาพโล่ง
ะพ่อพัน
วัสดีค่
ครับสวัสดี
โลงค่
ะ
ครับ
ะ
ครับผมท่านผู้ชมมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกับทีมงานครับมาติดตามตัวเลขครับพ่อพานโลงครับ
อืม
เพิ่นเป็นพานโลงอยู่ที่ อำเภอน้ำยืนครับโรงเรียนบ้านยางใหญ่ครับ FC
โรงเรียนยังไง
โรงเรียนบ้านยางใหญ่ตำบลยางใหญ่เนาะครับเนาะ งวดต้องหันกันจังๆที่บ่ครับคุณพ่อ
จังเลยเอาผู้เดียวเลยว่างั้น
เอาผู้เดียวเลยคุณพ่อว่า
เอาผู้เดียวเลย
บ่มีผู้มาสู้บ่มีผู้มาไก่
ตัวไหนก่อครับ
มุโตมาโตก็ได้เลยที
ครับ เสียดายเนาะ
79บ่ครับ
ได้89
ใน
เด็ดแปด
และ 98ซื้อ 2ตัว89
89 8998
98ล่างบนเท่านั้น
ครับ
อืม
สองตัวเขียนเลย
เออ งวดก่อนมันพลาดซื่อๆงวดก่อน พลาด0990
ครับ
มันพลาดยังวะงวดก่อน
ครับบ่เป็นหยังครับ
เอาแต่งวดก่อน
งวดว่าหัน8998ครับ วันที่2พฤษภาคม
598 589ที่ว่างั้น
ครับครับ
ครับ
ได้หมด3ตัว
ครับ
อืม
โอ้ได้สามตัว
หางบ่เอาบ่กินเลข3ตัว
บ่มัก 3ตัว
สอง
บ่มัก3ตัว
ครับ เอาครับ งวดนี้ครับ ปล่อยให้ FC นะครับคุณพ่อพาน คุณพ่อพานโล่งครับ วันที่2พฤษภาคมนี่ครับฝันแนวใดครับคุณพ่อ
มันฝันต่อกันเลยเด้ฝันต่อวีกมา
ฝันต่อวีกเลย
ค่ะ
ฝันต่อวีกมา
ครับ แนวใดครับ
ฝันว่าหว่านแหกวมกัน
ครับ บ้านแหกวมต่อหรือกวมกันครับ
หว่านน้ำดินนี่ล่ะหว่านน้ำดินนี่ล่ะ
โอ้บริวารลงน้ำ
เออ
ห่วย
บ่ได้หว่านลงน้ำหว่านโคก
ครับ
ฝันว่าได้หว่านแหสามผืนหา หมอนั่นหว่านมาหมอนี่ก็หว่านมาหมอนี่ก็หว่านไป
ครับ
แหสามผืน
แหสามผืน
ไอ้หว่านความกันนั่นนะ
กวมกันกองออกยอกไปเลยนั่นละ
ผู้ใด ผู้ใดสิห่มผู้ใดสิอันนี้
ครับ
หว่านแข่งกัน
ครับผม
ไผสิหว่านมุ่นไผสิหว่านหยังก็สินะ
โอ้ไปสิวานแตกวานมุ่นงาม
เออ
ครับผม
นั่นล่ะความฝันมีเท่านั้นล่ะ
มีเท่านี้
เออ
ครับ คันถ่ายแม่นตัวเลขก็สิเป็นตัวใดล่ะครับคุณพ่อ
ที่ให้ศูนย์เลย
0 0 0บ่ครับ
จักสิ00แล้วสิ0550บาท
ครับ
แหสามผืน
เออ
0550แต่อย่าลืมว่ามีแหสามผืนนำได้ครับ
นั่นล่ะ อะไรให้ตีเอาจังซั่น
ครับ
แหห้า
แหห้าแหหก
สามผืนก็สาม
แหหาแหหก
ครับ
ว่านี่ว่านให้มุ่นเด้
ครับ
ผู้ใดว่านมุ่นผู้นั้นชนะนะ
ครับผม
การว่านแหว่านผู้ใดสิว่านแตกว่านมุ่น
คุณพ่อชนะอยู่บ่ล่ะครับบัดนี้วาน
เอาบ่ฮู้แล้วก็หนีไผหนีมัน
นะครับ วานแล้วก็หนี้เลย
ว่านแล้วก็หนีไผหนีมัน
ครับผมอ้าวบ่เป็นหยังเนาะครับท่านผู้ชม
เออ แต่ว่างวดก่อนเนี่ยฝันว่าได้จับแหจูมขึ้น
ครับ
จับจอมันนี่ดึงขึ้นสองจอ
ครับ ครับ
ผืนหนึ่งนั่นมีแต่ปลากับกบอยู่นำกัน
ครับผม
ผืนหนึ่งมีแต่ปลาบาน
ครับ
มีแต่ปลาอย่างเดียวจับแหสองผืนโยกจอมันขึ้นอย่างนี้
ครับ
โอ้ยล่าง8998เลยก็เลยวางสินะ
เต็มเต็ม
ครับผม
พอปลามันอยู่ล่าง
ครับ
ครับ
จอมมันอยู่เทิงพี่
ครับ
ขย้อนมาเป็นไอ้ยังอะคนแปลเอาบ่เป็นเนาะ
ครับ
ครับ เอาแปลงวดนี่ครับคุณพ่อแปลงวดนี่แหสามผืนนี่ครับ
แปลงวดนี้ก็ให้5005
อืม
5005ครับ
3003
3003
คนก็3คน
ครับ
คนกับสามคนอีก
แหก็3ผืน
แหกับสามผืนครับ
สามผืน
เป็นเลขสามตัวครับคุณพ่อแปลไปฝาก
แม่น
FC
เลข3ตัว
ครับตัวไหนครับ
3ตัวก็5
ห้า
50 5อีหยังล่ะมันสิเป็นจังไดล่ะแปลจังได๋พระสิแปลเป็น
แปลบ่เป็นบ่ครับ
ค่ะ
แปลบ่เป็น
530บ่ครับ
แต่0 0 3ตัวน่ะมันมีอยู่แล้ว0 3ตัวน่ะ
ครับ
เพราะว่าหว่านแหไว้3ผืนมันมีอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
จังได้กับศูนย์
สิเอาหยังใส่บาน
อืมครับ
ครับ
เนี่ยก็หาตอนนี้เนาะคุณพ่อ
เอา5665ไว้นำแหน่จักหน่อยครับ กันไว้
5665 5005
เลขชุดนี้ก็งามอยู่นี่ครับ
ครับ
หรือสิเป็น500หรือ600ไปซั่น
ครับ
เพราะมันเป็นศูนย์อยู่แล้วล่ะหว่านแหน่ะ
ครับแม่นแม่นครับคุณพ่อ
มันบ่ได้กองเอาเหาะไว้
ครับ
ครับ
มันเป็นศูนย์อยู่แล้ว
ครับ แต่ศูนย์นี่มาแท้แล้วเนาะครับ
มาแท้
ครับผม
ล้างอีกต่างหากบานนี่
เนี่ย
ล่าง
ตอนนี้มันคุณพ่อว่า
ล้างต่างหากล้างเลยล่ะ
เล่นล่างเล่นล่าง
เล่นล้างเลย
อืม
ครับผม เอาครับ
เพราะว่ามันเป็นจังซั่นเพราะว่ามันอยู่ล่าง
มันอยู่ดิน
อืมครับ
อ๋ออยู่ดิน
ครับแม่นแม่นแม่น
มันอยู่พื้นจังซี่เป็นล่างเลย
ครับ ครับ
บาดนี้ล่างคุณพ่อคิดว่าตัวไหน
ล่างนี่ก็5005
5005
5005เป็นลาง
ครับ
30330
หรือสิเป็น3003
ครับ
ครับตัวเนี้ย
แม่น
เนี่ยเพราะมันเห็น3 ผืน
สองสองปองนี่แหละเนาะครับ
สามผืน
คุณพ่อเนาะ
นี่ละ
สองฟองเนาะค่ะเนาะ
ถ้ามักสามตัวก็เอาหาใส่
ไล่เอา ให้
เป็นหา30 บ่คุณพ่อ
ไปเอาเองนะเจ้าของบ่จักแปล
เออครับ สุดยอด
โอ้แต่
อืมค่ะ
สุดยอด
คุณพ่อมากกับมาก50กับ30ค่ะ
ครับ
สอง
สามตัวนี่530
530
แล้วก็ 5665
ค่ะ
แม่น
6006
จะอย่าปาศูนย์
ค่ะ
ยาป๋าศูนย์ครับ FC
อืม
ถ้าวิ่งให้วิ่งศูนย์เนาะค่ะเนาะ
อย่าปาศูนย์อย่าปาหา
ครับ
ม้วนนี่ล่ะ
ครับผม
เอาเจ้าของกับแปลเอาบ่เป็น
ครับ
ว่าหันของมันแปลไง
ครับ
จับจอมแหขึ้นปลาอยู่เทิงกลาง
เห็นปลา
ครับ
จอมอยู่เทิง
จอมอยู่เทิง
ครับ
เอาง่ายๆเลย78เลย
โอ้ย
8
89
89
8998รวดแล้ว
อืม ครับ
งวดก่อนยังคัก
จังๆคักแนวไหนอีกครับเว้าสู่ฟังแหน่
งวดก่อนฝันว่าของกระป๋อม
ครับ
อืม
มันคล้องบ่ได้ก็ขึ้นน้ำ
ขึ้นนำเลย
ครับ
มันแล่นลงมาลุ่มมาเลย ปลาไอ้กระป๋อม
ครับ
มันแล่นลงมาลุ่มโอ้ยเลขล่างคักๆว่าซั่น
อืม
เขาก็ถือแซวไปเบิ่งมวยนำกัน
ตัวไหนล่ะครับถือตัวไหนล่ะครับบาดนี้
มันออกเก่าๆงวดน่ะ
เก่าเก่ากระปอม
บ่โอ้เก่าเก่า
งวดก่อนๆ
อืมกระป๋อมเป็นเก่าเก่าบ่ครับ
แม่น
โอ้ครับครับ
กระป๋อมมันก็เป็นเก่าๆมันแล่นมาลงมาสองตัวน่ะ
เอาครับ
โอ้กระปอมสองตัวแล้วลงมา
ครับ
เบิ่งมวยนำกันจังซี่ก็บอกเขาเลยทีละ
ถือกันเบิด
หัวก็ถือแล้วผู้ละ10ละ20เนาะพวกไอ้แม่ก็บ่ทันอันนี้เจ้าของก็บ่ได้ซื้อนำเขาดอก
ครับผมท่านผู้ชมเนาะแนวทางดีๆครับคุณพ่อพานโล่งครับ FC งวดวันที่2ครับ ทีมงานสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่1เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับมีหยังอีกครับคุณพ่อ
บ่มีหยังฝันได้แค่นี้ล่ะ
ได้แค่นี้อุ้ยขอบคุณได้หลายครับ
มันฝันได้ซ้ำนี่
ครับผม
มันฝันต่อวีกได้นี่
ฝันต่อวีกเลย
ค่ะ
มันฝันต่อวีก
ให้รวยต่อวีกเลย
ค่ะ
ครับผม
งวดว่าหันก็สิว่าคักบ่ มันฝันขึ้นรุ่นมาซื้อเลขแล้วก่อนขึ้นรุ่นมา มันฝันว่าเก็บเห็ดหอบเอาผู้เดียว
ครับ
อืม
หอบเอาผู้เดียวเลยเฒ่าสองเฒ่าย่างมา
ครับ
โอ้ยกูแกงน้ำแนวไว้จะแกงว่าก็เลยให้เขาแบ่งเขากิน
อืม
เขาก็ได้กินนิดหน่อยเจ้าของหอบเอาผู้เดียว
อืม
อืม ก็เลยบ่ได้สามตัวเนาะ
เลยบ่ได้สามตัว
ค่ะ
ครับผม
เลยได้สองตัว
ครับ
เขาเอามาส่งมาหันเขาเมื่อมาหัน
สุดยอด
ค่ะ
พูนบรรทัดสว่างพูน
สุดยอด
ครับ
ค่ะ
เซียวนะเซียวมันมางานพอฤทธิ์ไอ้ มันบูนั่นเขาพอกันว่า มันเอาบักกะลงคุ้ยโอ้บักกะลงสร้างไปเฮ็ด มันได้690โอ้ไอ้069วังหันงวดก้อนนั่น
ครับ
ครับ
มันได้069มา เจ้าของก็ใส่069 3ตัว09มันบ่เอาบ้าน90บ่เอาบ้าน
ครับ
งานมันบ่ขาดสิได้ยังว่า
ครับ
งวดนี้กูเอาแม่งผู้เดียวล่ะว่า
ครับผม
บ่บอกผู้ใดเลย
แมนครับเอ้า
มุ้ยผู้มาติล่ะ
ครับ งวดนี้ขอให้มาตรงๆเนาะครับคุณพ่อ
มาตรงๆโลด
ครับผมขอบคุณได้หลายครับคุณพ่อขอบคุณครับสวัสดีคร
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ับครับผม
ขอบคุณ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพ่อพานโลงครับคุณพ่อพานโลงครับท่านผู้ชมเป็นผู้ที่ฝันแม่นอีกผู้หนึ่งครับ ต้องบ่พลาดที่จะมาติดตามไปฝาก FC เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลข2โตวครับ FC 5050แล้วก็30ครับ FC 60ครับคันถาวิ่งนี่ให้วิ่ง0เพิ่นว่าครับ FC เนาะคันถามันจับใส่3ตัวนี่ให้เอา530 530ครับหรือว่าแหหาแหหกครับให้เอา5665นำก็ได้เนาะครับเนาะงวดวันที่2พฤษภาคมพศ2567ครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา FC ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยานเพิ่งไปไสครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่ง15ไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ